ปัญหาน้ำเสียเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนเมือง โดยพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนั้นยังถือเป็นเขตชุมชนเมืองที่ประสบกับปัญหาน้ำเน่าเสียอยู่ในหลายพื้นที่ แต่สำหรับคนในชุมชนสิริชัยพัฒนากลับมีการจัดการที่ดี มีผู้นำชุมชนที่มีหัวใจรักสิ่งแวดล้อม และมีจิตอาสา อย่างเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสม.ที่จะเข้ามาช่วยดูแล และจัดการกับปัญหาน้ำเน่าเสียภายในชุมชน ส่วนจะจัดการด้วยวิธีไหน อาสาดูแลโลกในวันนี้ เรามีอาสาสมัครรุ่นเล็กที่มีหัวใจรักสิ่งแวดล้อม อย่างน้องตังตัง จะพาเราไปสัมผัสการทำงานของพี่ๆ เครือข่ายอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านที่จังหวัดนนทบุรี จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูมาหาประธานทสมค่ะ
อ๋อทสมนนทบุรีคือพี่เองค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนูอยากเรียนรู้เกี่ยวกับทสมมากเลยค่ะ
ค่ะ คุณพี่สมจิต
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
นะคะ
ะ
ท่านเป็นประธานชุมชนสิริชัยค่ะ
ค่ะ
อยู่ในเขตอำเภอเมืองของนนทบุรีเราค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูอยากทราบเกี่ยวกับจุลินทรีย์อะค่ะ
จุลินทรีย์เนี่ยจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยนะฮะเรายังไม่ค่อยรู้จักกันแพร่หลายเท่าที่ควรทีนี้เราประชาสัมพันธ์เราพูดไปเนี่ยมันมีประโยชน์จริงไหมก็ให้เขาไปลองใช้ดูเช่นบ้านเขาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเนี่ยเอามันฉี่เหม็นเนี่ยเอาผสมน้ำแล้วราดปุ๊บไปกลิ่นจะหมดไปเลย
ค่ะ
น้ำจุลินทรีย์เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปหมัก ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะไม่ว่าจะเป็นสับปะรดมะนาวมะขามเนี่ยค่ะเราสามารถจะมาทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ได้อีกด้วยนะคะ
ทำไมเราถึงต้องเรียกว่าเป็นธนาคารจุลินทรีย์อะค่ะ
อ๋อ
ที่เรียกว่าธนาคารเพราะว่าเรามีการ จัดทำ น้ำจุลินทรีย์ใช่ไหมคะเราต้องมีการมาเซ็นเบิกอะค่ะ ต้องมาเซ็นเบิกว่าใครมาเบิกเอาจุลินค่ะใช่ค่ะแต่เป็นธนาคารจุลินทรีย์ที่ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ
เป็นธนาคารทำไมเรียกว่าธนาคาร เพราะเรามีมากเรามีถังละ500ลิตรน่ะ4ถังก็ 2,000 ลิตร
แล้วเรามีการแบ่งให้ประชาชนไปใช้ยังไงบ้างคะ
มาขอรับเราที่นี่นะฮะโดยที่เราให้เขาฟรีเราใจเราอยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจถึงจุลินทรีย์มองเห็นคุณภาพของสังคมที่ดีขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้น
หนูรู้สึกว่าอยากลองทำน้ำจุลินทรีย์แล้วค่ะ
จะไปดูเลยไหม
ไปเลยค่ะ
อ้าวไป
ปริมาณของถังเนี่ยค่ะ เป็นกี่ลิตรอะคะ
ถังนี่เราจุบรรจุ500 ลิตร
ค่ะ
500 ลิตรเรามี4ถังใช่ไหม4ถังก็ 2,000 ลิตร
ค่ะ
แต่ละถังเราจะใช้หัวเชื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ
2แกลลอน
ค่ะ
แล้วก็กากน้ำตาล2แกลลอน ผสมกัน เราจะเทลงไปเลยมันจะไปนอนอยู่ข้างล่าง
หนูอยากลองไปทำมากเลยค่ะ
โอ้โหได้เลย ไปลองได้เลยเนี่ย
ในส่วนของจุลินทรีย์เนี่ยค่ะเราก็จะมีการผสม
ผสมหมักไว้15 วัน ตัวนี้ฮะ
อันนี้คืออันที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
สามารถ ที่หมักครบ15 วันแล้วก็จะนำไปใช้ได้เลย
ค่ะ
ตรงนี้จุลินทรีย์ที่แข็งแรงดีเขย่าจะมีฟอง
ค่ะ
นะ
งั้นเราลองไปใช้กันไหมคะ
ลองไปใช้ได้เลย ลงคลองเลยไหม
โอเค
ไปได้ค่ะ
เดินไกลนะ
สิ่งที่น้องต่างๆได้รับในวันนี้ นอกเหนือจากจิตสำนึกที่ดีที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว น้องต่างๆยังได้เรียนรู้วิธีการทำงานของพี่ๆทสม.จังหวัดนนทบุรี และสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องต่างๆเห็นมากกว่าบทบาทหน้าที่ที่สมาชิกเครือข่าย อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านทำนั่นก็คือ พลังแห่งความมุ่งมั่น ตั้งใจจริง พลังของจิตอาสา พลังของทสม.ที่จะดำรงรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืนและยาวนาน
หนูได้รู้เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน ที่เป็นอยู่ตอนนี้ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เราต้องแก้ไขยังไงบ้าง ก็รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหา อยากเป็นนะ อยากช่วยเขาพัฒนาชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆทิ้งขยะอะไรอย่างนี้ ก็จะทิ้งขยะแบบแยกประเภท แล้วก็ทิ้งให้ถูกที่อย่างเงี้ยค่ะ
คนรุ่นใหม่ พร้อมใจ อาสาดูแลโลก